สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำก๋วยเตี๋ยวหมูสับนะคะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่ใช้กันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีอันนี้เป็นกระเทียมค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ เห็ดหอมสดนะคะ หัวไชเท้า แล้วก็ ข้าวโพดอ่อน อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะ ต้นหอมค่ะ แครอทค่ะ แล้วก็จะเป็นหมูบดค่ะ หมูสามชั้น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น แป้งมันนะคะที่ผสมน้ำนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันพืช ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ เต้าเจี้ยวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ผงชูรส รสดี แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็จะมีที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเส้นหมี่ค่ะ แต่เส้นหมี่เนี่ยเดี๋ยวเราไปแช่น้ำไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิธีการทำเลยนะคะอันดับแรกนะคะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะก่อนนะคะ เราจะให้น้ำมัน ร้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำกระเทียมนะคะ ที่เราเจียวที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปเจียวให้หอมนะคะ หลังจากกระเทียมหอมแล้วก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูสามชั้นนะคะ ลงไปผัดนะคะ หลังจากหมูสามชั้นสุกแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยหมูบดนะคะ ลงไปผัดต่อนะคะ แล้วก็ตามด้วยแครอทค่ะ ซึ่งเป็นผักที่แข็งนะคะ จะสุกยากนะคะ ที่เรานำหมูสามชั้นลงไปผัดก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าให้มันมีน้ำมันออกมา แล้วก็ไม่ทำให้ติดกระทะนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยเห็ดหอมสดค่ะ หัวไชเท้าค่ะ ข้าวโพดอ่อนค่ะ เราจะนำทุกอย่างเนี่ยผัดให้เข้ากันก่อนนะคะ หลังจากที่ทุกอย่างพอนิ่มแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ มะเขือเทศค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกนะคะ ให้สุกเข้ากันดีก่อนนะคะ หลังจากทุกอย่าง สุกเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะ ผงชูรสค่ะ รสดีค่ะ เต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอย ที่บ้านเราใช้สามแม่ครัวนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ตราภูเขาทองค่ะ เราใช้ยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เราจะผัด เครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันก่อนนะคะ เราจะปรุงรสให้มีความเค็มความหวานนะคะ รสชาติแบบกำลังดีนะคะ เมื่อเราปรุงรสชาติได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่แป้งมันกันนะคะ
ใส่น้ำมันมานิดนึง
แต่ว่า เราก็ต้องใส่น้ำเปล่านะคะ ลงไปก่อนที่จะใส่แป้งมันนะคะ
เพื่อให้แป้งมันไม่คืนตัว
เพื่อที่แป้งมันนะคะ จะไม่คืนตัว
และไม่จับกันเป็นก้อน
แล้วก็ไม่จับกันเป็นก้อนด้วยค่ะ อันนี้พ่อครัวเราบอกนะคะ
ระหว่างที่ใส่แป้งมันคนไปด้วย
ค่ะ พ่อครัวเราบอกว่าระหว่างที่เราใส่แป้งมันนะคะ เราก็คนไปด้วยนะคะ โอเค โอเค ก๋วยเตี๋ยวหมูสับเนี่ย อันนี้นะคะ มันจะคล้ายๆราดหน้าค่ะ เมื่อเราปรุงรสใส่แป้งมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วย ต้นหอมค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูสับของเราเนี่ยนะคะ ก็จะกึ่งๆราดหน้านะคะ แล้วก็เหมือนกระเพาะปลา นะคะ คือได้ทั้งสองรสชาตินะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวหมูสับที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้า ท่านใด สนใจก็ลองทำทานดูนะคะ แล้วเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้เราด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ